पनीर ऑर्डर किए थे कि नहीं किए थे?
एक दाल फ्राई है,
Yeah, broccoli.
Waste हो जाएगा।
हाँ ठीक है ठीक है, आराम से take it easy. ये क्या है भाई?
อ่ะ ไหนๆก็มาเยี่ยมบ้านญาติที่ Gurgaon แล้วนะคะ ก็เลยมาถ่ายหมู่บ้านเขาซะเลย ที่นี่จะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นแฟลตนะคะ แต่เป็นแบบอย่างหรูหรา นี้เจ้าของบ้านเขากำลังพาเรานั่งรถไฟฟ้านะคะ ไปเที่ยวจุดต่างๆที่มีบริการภายในหมู่บ้านของเขา ไปไหนมาไหนที่นี่ไม่ต้องเดินเอานะคะ มันใหญ่มาก ต้องนั่งรถ และไม่สามารถที่จะเอารถของตัวเองนะคะ ขับไปขับมาในนี้ได้นะคะ ทางนิตินะคะ เขาจะมีรถไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้บริการลูกบ้าน จะไปสโมสร ตรงนี้ก็คือสโมสรนะคะ เราจอดดูตรงนี้หน่อยนึง เคยพามาแล้วทีนึงที่มีน้องเป็ดลอยอะค่ะ ตรงนี้เป็นสโมสรของหมู่บ้านนะคะ มีห้องอาหาร มีที่นั่งรอ พักผ่อนหย่อนใจ มีน้องเป็ดให้ดูตอนกลางวันนะคะ พอตอนเย็นน้องเป็ดก็กลับบ้านค่ะ ไม่ได้อยู่ทั้งวันทั้งคืนนะคะ น้องเป็ดน้องแซมมองดูเป็ดด้วยความสนใจ เพราะว่าแถวบ้านไม่ค่อยมี อันนี้เป็นสระว่ายน้ำน้องเป็ดนะคะ ไม่ใช่ของคนค่ะ ใครอยากรู้ชื่อหมู่บ้านตามหาเอาในคลิปนะคะ จะมีถ่ายไว้เห็นแวบๆ ตรงนี้ก็เป็นสนาม พักผ่อนหย่อนใจนะคะ คือแบบกว้างมาก อยู่ในนี้นะ ไม่เบื่อเลย อย่าบอกว่า เออ อยู่แต่ในแฟลต อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม ไม่มีเบื่อค่ะ สถานที่เยอะจริงๆ ไปต่อค่ะ ออกจากสโมสรแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวตอนเย็น
ปกติมันต้องไปอาเก้ใช่ไหม
พาไปชมที่อื่นก่อน เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสนามเด็กเล่นนะคะ น้องแซมบอกว่าไม่นั่งรถ จะเดินไป นี่คือส่วนสนามเด็กเล่นนะคะ ซึ่งเด็กๆที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตนี้นะคะ เขาก็จะมาเล่นที่นี่กัน พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาดู สนามเด็กเล่นแบบมีครบครันนะคะ เด็กเล็กเด็กโต แล้วก็ม
เราไปเล่นไดีโนเสาร์ดีกว่า
สระน้ำเด็กด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ก็พ่อแม่มานั่งเฝ้าลูกเล่นไป คุยกันไปด้วย พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่นี่แบบไม่เบื่อเลยอะ อยู่ได้ทั้งวัน เป็นแฟลตที่ไม่ได้มีแต่ตึกนะคะ มีบริเวณที่กว้างมาก น้องแซมชอบชอบ แต่แกล้งแซวน้องแซมอยู่ที่นี่แล้วกัน อยู่กับ uncle นะคะ ไม่ต้องกลับหรอก
แอคด้วย
สนุกสนานเลยนะคะเด็กๆ ถ้าจะถามว่าห้องระดับนี้ราคาเท่าไหร่ ก็ไปถามมาให้แล้วนะคะ
แอคด้วย
ก็เป็นสามห้องนอน สองห้องน้ำ มี หรือว่าสามห้องน้ำนี้ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ละ หนึ่งห้องรับแขกใหญ่ๆ ห้องครัวใหญ่ๆเลยนะคะ ราคาห้องชุดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ คิดเป็นเงินไทยแล้ว และต้องจ่ายค่าส่วนกลางอีกเดือนละ แปดพัน บาทด้วยค่ะ ออกจากสนามเด็กเล่นเราจะกลับไปที่สโมสรค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เอาไว้นั่งพัก อ่านหนังสือพิมพ์ เล่นโทรศัพท์ กินกาแฟรอนะคะ เป็นห้องรับรองหน้าห้องอาหาร ตกแต่งได้สวยงามมาก ระหว่างนี้จะให้คนนี้นะคะ พี่สะใภ้พาเดินชมรอบๆ ว่าในสโมสรนี้เขามีอะไรไว้บริการลูกบ้านบ้าง เพราะว่านอกจากสนามเด็กเล่นแล้วเนี่ย ก็ยังมีสนามเทนนิส สนามแบดมินตัน
जगह ही नहीं है बैठने।
สระว่ายน้ำ
अब उससे पूछो ना, why asking me?
อ่า จิม ที่บ้านเราเรียกฟิตเนสนะคะ ก็มีไว้บริการด้วย เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกินก่อน น้องแซมถามแม่แม่ทำไม uncle ใส่กางเกงขาสั้นตลอดเลยอะ หนูเห็นกี่ทีก็กางเกงขาสั้น บอก
मिल्क वाला
คนมีตังใส่อะไรก็ได้ค่ะลูก
ये ब्लैक कॉफी और एक ये कोल्ड कॉफी।
เขาชอบใส่กันแบบนี้แหละ สบายๆ จะพาเดินชมห้องต่างๆในสโมสรนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่มีสระว่ายน้ำค่ะ ไม่ต้องถ่ายมากนะคะ มีคนว่ายน้ำอยู่ ตรงนี้เป็นโต๊ะปิงปองนะคะ ลูกบ้านเข้ามาเล่นได้
Massage. It's for massage? Okay.
ชีวิตแบบไม่ต้องออกไปไหนเลยอะ อยู่มันแต่ในหมู่บ้านนี่แหละ มีทุกอย่างครบครัน แม้กระทั่งโรงหนังเล็กๆ ไม่มีอย่างเดียว คือปั๊มน้ำมันกับ อ่า ห้างสรรพสินค้า อืมเข้าลิฟต์ไปดูส่วนถัดไปนะคะ ตรงนี้เป็นสปานะคะ ไม่ถ่ายค่ะ ให้รู้ว่ามีพอ เดินต่อไปตรงนี้เป็นชั้นบนนะคะ จากเมื่อกี้ห้องรับรองชั้นล่างนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นบน สามารถขึ้นมานั่งได้เหมือนกันค่ะ ใครชอบความวิเวก ไม่ชอบคนเดินไปเดินมา เห็นไหมคะ พวกเรานั่งอยู่ข้างล่างค่ะ ก็ ข้างบนนี้จะไม่ค่อยมีคนขึ้นมาหรอก ทั้งหมดนี่เขาจัดสรรไว้นะคะ รวมอยู่ในค่าส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ ก็คือจะจ่ายอยู่ประมาณเดือนละ รวมค่าจอดรถด้วยอ่ะ อ่ะ คิดเป็นตัวกลมๆเลย สองหมื่น รูปีนะคะ ต่อเดือน ค่าส่วนกลางอย่างเดียว จะได้บริการอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ ยกเว้นเวลากินข้าวก็จ่ายค่าข้าวเท่านั้นแหละ นอกนั้นนั่งรถไฟฟ้ารอบหมู่บ้านก็นั่งฟรี เห็นผ่านมาเรียกขึ้นนั่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ ทุกที่ที่เข้าไปใช้บริการสนามต่างๆ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำมีทั้งด้านล่างเมื่อกี้ที่โชว์นะคะ แล้วก็ดาดฟ้าด้วยเมื่อกี้ ไม่ได้มีที่เดียวนะคะ ใช้บริการทุกอย่างในนี้ได้ฟรีหมด ต่อไปเรากินกาแฟเสร็จแล้วเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ สั่งกาแฟมากินไปพลางๆก่อน กาแฟไม่ฟรีนะคะ จ่ายตังค่ะ นี่คืออาหารที่สั่งมากินกันค่ะ แม่สั่งเป็นแกงเขียวหวานกับข้าวมานะคะ อ่ะ ไม่ต้องถ่ายตอนกินหรอกเนาะ เพราะว่ารีบค่ะ ดึกแล้ว รีบกินรีบกลับ เป็นนั้นว่า ประทับใจในความฮารุฮาราของบ้านญาตินะคะ เป็นชีวิตที่ดีมีระดับตามสตังค์ในกระเป๋า เมือง Gurgaon นี่ค่าครองชีพแพงกว่านิวเดลีอีกนะคะ จบคลิปไว้ที่ภาพอาหารนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ